ค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ สื่อใหญ่นะคะกำลังสัมภาษณ์นะคะคุณป้านะคะ
ว่าท่านมองคนผิดอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้เขามองว่าท่านช่วยคนผิดนะอะไรเงี้ยเราทำทุกอย่างเนี่ยให้ท่านเห็นว่า ท่านช่วยแล้ว ไม่เสียแรงที่ช่วย ทุกครั้งก็จะขอบคุณ FC ตลอดเพราะว่า FC จะคอยดูคลิป
เครดิตของบอสนาทีนะคะค่อยบอกเจ้าแล้วนะคะ
ไลฟ์โฆษณาให้อะไรเงี้ยยูทูบเบอร์ทุกคนเขาก็บอกให้ทุกคนขอบคุณ FC ไม่ใช่ว่าการบอกลา เราขอบคุณ FC มาตลอดถ้าเราทำคลิปทำอะไร อยากให้ก็บอกว่าอยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ย
นะคะโฆษณาอยู่อ๋อๆโฆษณาอยู่นะคะเนาะค่ะนี่ก็คือคุณป้านะคะ สื่อใหญ่สัมภาษณ์เรื่อง FC แฟนคลับนะคะ คุณป้าก็นะคะ พูดนะคะ
ไม่ใช่ลุงให้กับป้าที่ที่ให้เขามีรายได้ แต่ว่าหลักๆคือ FC ที่ช่วยเขาดูคลิปดูไลฟ์เขามีรายได้เข้ามา ป้ากับลุงก็แค่ส่วนหนึ่งที่ให้เขามาถ่ายชีวิต แล้วก็ให้เขามีรายได้กลับไปเลี้ยงดูครอบครัวเขา
ในวันข้างหน้าเองมันต้องจากกันอาจจะไปเติบโต
ใช่ มันก็เป็นเส้นทางของของแต่ละคน
เป็นเรื่องของอนาคต
เราก็ไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าใช่ไหมใครจะอยู่กับเราได้ตลอดสุดท้าย ความตายก็พรากเราทุกคนไปแหละแต่ว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็รักษาเวลาดีๆนั้นไว้แค่นั้นเอง
คุณครับบอกกำหนดการพรุ่งนี้หน่อยครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ คือจะไปรับทนายความหรือว่าจะจะเจออะไรกันแบบไหนต่ออะไรเงี้ย
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ต้องดูความพร้อมว่าทุกคนพร้อมที่จะเดินทาง คือหลักๆ เราเราดูที่ความพร้อมว่าทีมงานทนายท่านท่านลงมากี่โมงแล้วพวกเราจะต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงในการเดินทาง
ไปไปไปรับทนายที่เลย
ครับก็จะมีอ่าทนายที่เดินทางมาจะมีสองสองชุด
ครับ
รวมที่สกลนครด้วยที่นครพนมด้วยครับ
แต่ว่าก็จะไปรวมกันที่มุกดาหาร
ใช่ครับก็ไปรวมที่ที่พักแล้วก็เย็นนี้เราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยากฝากลุงพลด้วยว่า อ่า ทุกวันที่สิบห้าค่ำของทุกของทุกสิบห้าค่ำนะเราจะมีการสวดมนต์ที่หน้าลานก็ถ้าใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาสวดมนต์ร่วมกับเราได้
ขอพรได้เป็นยังไง
ก็มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านศีลห้าด้วยที่นี่เราก็เลยปฏิบัติตาม
ใช่ที่นี่หมู่บ้านสิบห้าเข้มแข็งมากนะหมู่บ้านที่นี่
ครับเอาเพราะนั้นที่ต้องถามทุกวันมันใกล้เข้ามาแล้วอีกสองวันสามวันเองเป็นยังไงครับ ยังตื่นเต้นอยู่หรือว่ายังกังวลอะไรไหมหรือว่ามันไม่มีอะไรกังวลแล้ว
ก็สำหรับลุงเองนะครับสำหรับลุงเองก็ในการสืบพยานต่างๆก็เรียกว่าสิ้นสุดตรงนั้นแล้ว เรารอแค่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมว่าศาลท่านจะอ่านคำพิพากษาออกมายังไงผมก็ต้องรอลุ้นที่สามสิบเอ็ดอย่างที่เคยบอกทุกครั้งนะครับสำหรับลุง
กำลังใจเป็นไงครับ
ก็ดีครับอย่างที่เห็นนะครับ ว่าชาวบ้านที่อยู่กับเรามาปีกว่าเนี่ยเขายังพอที่จะแยกแยะออกว่าอะไรอะไรคือถูกต้องไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เขาเห็นที่เราทำเนี่ยเขาเขาก็เชื่อว่าเราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนทำครับป้าอ้าวพูดต่อ
เคยถามไหม
ขอสามคำให้กับแฟนคลับลุงพลหน่อยครับป้าแตนก่อน
สามคำ ขอบคุณที่เชื่อใจลุงกับป้าค่ะ
เยอะไปเยอะเลยครับ
เลย
เลย
เลยหนึ่งสองสาม
สามคำ รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
เลยครับเลย
เลยอีกแล้ว
ได้จุ๊บเดียวป้า
สองได้ไหมเนี่ย
ด้วยด้วยด้วย
ได้จุ๊บเดียวได้จุ๊บ
เอาแค่สาม
รักคือเก่า
เดียว
ฝากให้ FC ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
เออ
ลุงพลครับ
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
ป้าก็ต้องขอบคุณครับ
เออ
โอเค โอเค โอเค
ขอบคุณครับ
ทำยูทูบเหรอ
ว่ารักจบจบเลย
สู้สู้สู้
ไม่หรอกก็คืออย่างที่ว่าแหละถึงแม้ก็คือเป็นเป็นความรู้สึกดีก่อนเดินทางไงเราไม่ใช่ว่าทำอะไรโอเวอร์โอวังนะไม่ใช่นะ
มี FC เป็นทั้ง ผู้ใหญ่ด้วย ไปอยู่สนามบินบ้านรับไม่ได้
แต่ว่า มันก็คือความรู้สึกที่เขาให้เราดีๆ แล้วก็อวยพรก่อนเดินทางส่วนอะไรมันจะเป็นอะไรยังไงนะมันก็แล้วแต่
ของของลุงเองจะไปที่นครพนมแล้วก็จะรอ
อ่า ทนายบินมาช่วง
ของพี่
ทุ่มหนึ่งเพราะป้าเป็นคนรู้เรื่องก็เดี๋ยวบินลงไม่รู้ไง
ไปรับ
ไปทางจะไปมุกดา
ใช่ทุ่มหนึ่งแล้วก็มีขับรถมาเอง
ของลุงเองจะเข้าไปทางผ่าน
แล้วก็มีของสกลนครเนี่ยประมาณ
ผ่านไปทางมอเกษตรสนามบินสกลนั่นแหละแต่จะตรงไปที่ที่สนามบินนครพนมก็ทางไปทางแลนด์มาร์ค
ใช่ ใช่
ทางแลนด์มาร์คนครพนม
แต่ตรงตรงสกลนี้ก็
เอ่อ
ไม่
เทศบาลส่วน
เป็นทีที่ช่วยทนายมาตลอด
พี่นาทีน่าจะรับ
ที่สกลนคร
จากสกลแล้วก็เข้า
เข้ามุกดาหารเลย
เข้ามุกดาหารเลยนะ
ใช่
ครับที่โรงแรมเลย
ไปทางนาแกเนาะ
ครับเขานาแกเขาเขาสี่
เขาจะเป็นเส้นนาแกจะอ้อมไปทาง
ถ้าจำไม่ผิดจะบินทุ่มหนึ่งนะนครพนม
สนามบินนครพนม
นครพนมหนึ่งทุ่มหนึ่งแต่ว่าสกลนครสี่โมงเย็นมีสองชุดครับ
ให้แอดมินจอง ไม่ได้โอเวอร์วังนะวันนี้นะถ้าป้าเข้ามา อันนี้ด้วยความรู้สึกของ
วันที่
อวยพร
วันที่สิบธันวาก็นางรำหนึ่งพันคน
อันนี้ร้อยพัน
ก็จะมาลำ
ก็จะรอบรอบองค์ปู่เลย
เต็มเลยครับ
พี่ติมาใช่ไหมพี่
แถวไหน
พี่ติไปทำรายการผีอยู่แถว
เฮ้ย ทำข่าว
หรือไปทำปอบปลาปอบไปด้วยนะพี่
ครับ
ซื้อ สี่วันเป็นอยู่ครับ
ใน
สิบธันวา
ไปอะไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ไปไหนค่ะรอรอใช่ใช่แล้วช่วงบ่ายก็จะออกเดินทางแล้วแหละรับทนาย
พี่ติไปกับผมสกลไหมหรือว่าไง
ว่าอาจอาจจะไปอาจจะไปรอ
จ้า
โรงแรม
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอาไม่มีสวดมนต์ด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
แหมรีบกลับกก
เมื่อกี้ไม่จ่อบอกว่าจะถาม
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคนละสายนู่น
ลุง ไม่เว้นวรรคนะเนี่ยเออ
น่ารักนะคะ
ไม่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 รีบไปกกตูมนั่นแหละ
ไม่ใช่ไปไปนู้นไปไปทักเสื้อผ้า
เออเออเออนี่
พูดสองหน่อยเดี๋ยวเอ้ยจะซักรอแล้วมั้งแบบนี้
ไปกกตูม
รู้กันรู้กัน
รู้กันรู้กัน
น่ารักนะคะ
มามาแล้วอุ้ยรับเงินอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
แรงลบอย่าปล่อยอุ้ยปล่อยโอ้ย
เมื่อกี้มันปัดคอว่า
จะมีโชคจะมีโชค
อ่าปล่อยปล่อยปล่อย
แมลงแมลงนี่
บินมายังไงไม่รู้มันน่า
เออ
มายากลวะ
ไปลุงเราก็เป็นเป็นพระพระพรหมเหมือนเดิม
อะไร เสร็จวันนี้
เ
ไม่ว่างนะครับไม่ว่างเลย
ฮ้ยเฮ้ย
ไม่ว่างครับไม่ว่างครับ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้
ไม่ว่างนะครับไม่ว่าง
เกะกะเกะกะนี่ครับสื่อก็สัมภาษณ์หน่อยสิ
คุณลุงน่ารักนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะเครดิตช่อย
เรื่องเป็นเรื่องเพลงเหรอ
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว บรรยากาศที่ ด อบอุ่นนะคะ
ไปเอาในช่องพี่ได้ เพราะว่าลงลงไว้อยู่
ขอบคุณค่ะ